สวัสดีค่ะช่องเมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ ได้ยินแต่เสียงแมคโคร สวัสดีค่ะคุณแม่ไอจอนนี่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะแม่เฮ็ดยืนเฮ็ดยังนี่คุยกับไผ
เออสวัสดีจ้า อันเอาหลานหายายไปเพิ่นล่มมันไห้ก็เลยจังมาซองมันไปน้ำยายอินดีไปละ
อ๋อน้องแผ่นดิน
โอ้ยจ้าจ้า
นี่ไอจอนนี่แล้วอัน
เพิ่นย่างย่างกับเพิ่นล่มใช่ไหมแบบไม่ได้หอม
อ๋อจ้ะ นี่ค่ะไอจอนนี่แล้วจ้างแมคโครมาขุด หลายๆคนเห็นในคลิปไอ้จอนนี่กับน้องมอนแล้วเด้อค่ะลิ้นมาเบิ่งอีกเทื่อนะ อ๋อนี่เด้อค่ะฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้คือร้านอุบลวันวานนะคะนี่ขุดบ่อของเรานี่แหละ โอ้ยขุดลงมาย่างเลิกเลยค่ะ ตอนแรกอะมันได้แค่สี่เมตรเพราะว่าปีที่ขุดนั่นลิ้นยังจำได้อยู่ เออคนที่ขุดเพิ่นบอกว่าข้างล่างมันเป็นพระลานหินนะคะมันได้แค่นั้น มันได้แค่สี่เมตร นี่ค่ะข้างหลังก็เป็นซุ้มไก่นะคะย้ายไปแล้วค่ะ ซุ้มไก่ค่ะแล้วอาคารตรงที่รถกระบะจอดเมื่อก่อนน้องเฟิร์นเคยอยู่ตรงนี้นะคะเคยเห็นกับเขาอยู่เมืองนี้ค่ะแล้วข้างหลังก็เป็นค่ายเป็นที่พักเด้อค่ะ โปรดักชั่นก็เลยไปอยู่บ้านลิศช่วงเนี้ยว่ามีอย่างดอกมันบ่มีหม่องอยู่ ไอ้จอนนี่เรายังเฮ็ดบ่ทันได้เรียบร้อย นี่ค่ะแมคโครขุดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณพื้นที่ ลินพามาเบิง นี่ค่ะลินพามาเบิงเด้อค่ะเด้อนี่ บรรยากาศแดดส่องยามบ่ายๆย่างเบิง บรรยากาศดีค่ะทุ่งนาไอ้จอนนี่แมคโครอยู่ฝั่งนู้นอดินพาข้ามไปฝั่งนู้นนะคะไปดู นี่ปอเทืองสวยมาก ปอเทืองปอเทืองเห็นไหมปอเทือง อุบลบ้านพี่หนาวแล้วนะคะนี่ <laughs> บ้านพี่นั้นหนาวแล้วนะคะนี่นะคะปอเทืองนะคะ ไม่อนุญาตให้ผ่านเข้าไปด้านหน้านะคะ เห็นไหมคะ นี่ฝั่งนี้คือปอเทืองนะคะ ฝั่งนี้ก็ นี่ค่ะบริเวณต่อไปไอ้จอนนี่รัสเซียหนองพักอยู่ฝั่งนี้ค่ะน่าจะตรงนี้ล่ะ มาไปเบิ้งฝั่งนั้น พี่แอดสวัสดีค่ะ โอ้ยเขามาลุกขุดลอกคลองเพิ่มเนาะ
ครับผม
มันมันเหลือปลาอยู่ว่ะตอนแรกอะที่เขามาขุดเหลือปลาอยู่ไหมอะ
ปลาบ่มีเลย
เบิดแล้วไปบอกคะ
เบิด
เบิดเรียบร้อยแล้วนะคะเด้อโอ้
บ่ยัง ไปเฮ็ดใหม่
เราเฮ็ดเรื่อยเนาะค่ะเนาะเราขยายไป
ครับ
เอ่อสี่สี่ปีที่แล้วฟังที่นี่นี่ที่เป็นซุ้มน่ะเขาขุดบ่อเลี้ยงปลาเข็งเนี่ยอาจารย์นี่
อ๋อ อืม
ขุดหาหกบ่อพวกนี้เลี้ยงปลาเข็งยังเคยเอามันเอาอาหารให้น้ำเราอยู่ วันนี้ขุดลงอีกจากเมตรบุนี่ ลอกลอกกันขี้โคลนขี้ตมออกอะค่ะมันเทศไทยหน้ามันคุ้นเนาะ เขาบอกว่าวันนี้จะหนาวอีกนะพี่ออสพี่พี่แอด
ฮะ
วันนี้พรุ่งนี้มะรืนสามสี่วันนี้จะหนาวอีกแล้ว
นานแล้วโอ้
ได้ชอบไหมชอบไหม
ไม่ชอบเลย คู่ไม่มีหาคู่ไม่มีไม่ชอบเลย
<laughs> หาคู่ไม่มีเอาพี่แอดยังโสด
หน้า หน้าร้อนเพราะว่า
เออพี่แอดยังโสดนะคะสาวๆนะทักมามีเบอร์ไหมอะฝากเบอร์ไว้เลยหรือว่าเล่นเฟซหรือยัง
นะ
เฟซก็ยังไม่เล่น เบอร์โทรก็ไม่แจกแล้วจะมีสาวได้ไง เอาแล้วจะมีสาวได้ไงคะพี่แอด ปาสินพาเดินไปดูฝั่งนู้นนะคะพี่แอดจะไปไหนเนี่ย
ไป ไปดูขยะหน่อย
อ๋อพี่แอดจะไปเคลียร์ขยะนะคะ นักท่องเที่ยวก็ยังมาอยู่เด้อค่ะนั่นเห็นไหมนักท่องเที่ยวก็ยังแวะมาอยู่ได้นะคะ นี่วินพามาดูนะคะ ขุดลอกนะคะ บริเวณไอ้ตอนนี้เราก็จะ ฝั่งนี้เราเอาดินลงแล้วแล้วสิเฮ็ดเป็นอหย่างเนาะตรงเนี้ย นู้น ฟาร์มไก่ก็ย้ายไปอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงนี้คือสนามชนไก่ค่ะตอนแรกค่ะคือสนามชนไก่นะคะบริเวณนี้นะคะ โอ้ยบ้านพี่อุบลหนาวแล้วนะโอ้ยวิวสวยสวย สวยมากเลยนะคะตอนนี้ เห็นนะรินรินไม่เอา วิวสวยมากค่ะขออนุญาตถ่ายตรงนี้นะคะ โอ้ย รู้สึกว่าบรรยากาศบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อใครที่เป็นคนอีสานเด้อค่ะเด้อไปอยู่ใครที่เป็นคนอีสานที่ไปทำงานต่างเมืองต่างจังหวัดต่างบ้านต่างเมือง ดูคลิปลินนะคะเป็นกำลังใจให้สู้ๆเด้อสุผู้สุคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ไปอยู่ไกลบ้านไกลเมืองก็เก็บเงินเก็บทองมาอยู่บ้านเฮาค่ะดีสุดแล้วค่ะลูกอีสานก็คือลูกอีสานนะคะ สิเว้าไทยแหน่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ <laughs> เว้าให้ภาคอื่นเข้าใจได้นะคะภาคใต้ภาคเหนือนะคะเข้าใจได้ อืมมันเป็นดินเลนนะคะตรงนี้ดินเลนดินโคลน มาดูซิไข่มันไข่อีกไหมเนี่ย อ๋อแมคโคร ขุดนะคะ มาเห็นทางหลังแล้วก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆคิดถึงเชฟ เชฟอะไรนะเชฟแล้วชื่ออย่างฮะ น่ะเชฟน้ำชาบอกเหรอซื้อน้ำชาบอกเหรอ วุฒิกาฬสินธุ์นะคะ อาร์ต กับทีมงานที่เคยอยู่นี่ค่ะ นี่อะไรเนี่ย บริเวณตรงนี้เจมอ้วนนะคะ เจมอ้วนหลายๆคนค่ะ ยังคิดฮอดอยู่ เงียบๆเหงาๆนะคะช่วงนี้โควิด โควิดระบาด นี่เออก่อนอันนี้มันจะไอ้จอนนี่เราเช็ดอาคารนะคะอาคารเข้ามาตรงนี้ รื้อออกแล้วนะคะ ค่ะ เพิ่นสิขุดลงอีกลึกบ่คะ
ฮะ
จะจะขุดลงอีกลึกไหมคะ
อ๋อตรงนี้หมดลงแค่นี้แหละครับลอกโคลนออกหมดแล้ว
อ๋อ แค่ลอกโคลนออกตรงนี้นะคะ
ชั้นหินแล้ว
อ๋อจ้ะ
ครับ
อันนี้มันอันนี้มันเป็นหินเนาะค่ะเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ ตรงกลางตรงนั้นนะคะ มันจะเป็น มันเป็นหินแล้วค่ะ นี่
ครับ
แล้วอันนี้ก็เป็นหินหรือยังคะ
ใช่ในตรงนี้เป็นหินแล้วครับ
อันนี้ก็หิน
ครับ แล้วเดี๋ยวดึง slope เก็บขอบสระครับ
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ สิโคลนมันลงมา น้ำฝนตกนะคะ มาขุดแต่เช้าคุณบอกคะแต่เช้า อ๋อ มันเป็นหินนะคะ เป็นพักนะคะ มันเป็นพักกัน อันนี้ มีแต่หินทั้งนั้นเลย จังหวัดอุบลราชธานี ขอบคุณค่ะ นะคะ พี่หนึ่งอยู่ไหนอะทัศน์
ครับอะไรนะครับ
พี่พี่หนึ่งอยู่ไหน พี่หนึ่งอยู่ไหน พี่หนึ่งอยู่ไหน ตามหาพี่หนึ่งก่อนไหม เอาคือว่ามาอีกแล้วแม่
สวัสดีครับ
ลิ้นจ้าสวัสดีค่ะ น้องม่อน น้องทัศน์
สวัสดีครับ
ลิ้น ลิ้นทายย้อนแสง เพราะว่าตอนนี้ลินจะบอกให้แสงพระอาทิตย์
คุณประทายทั้งที่
อุบลราชธานีสวยมาก
บ่า
อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปให้นะคะหนุ่มๆ
มือน้ำครับ มือน้ำ
มือน้ำดิเนี่ย <laughs> อันนี้มือน้ำของแท้นะคะ
มือน้ำ มือน้ำของแท้
มือน้ำของแท้
ผู้ชำนาญการ
อุ้ยแต่ว่าแสงฝั่งนี้สวยมากเลยอะ
ครับ
แสงหน้าหนาวด้วยค่ะเด้อ แสงหน้าหนาวจะสวยมาก แดด แดดเริ่มฮ้อนแล้ว แต่เขาบอกว่าวันนี้จะหนาวอีกแล้วนะ ใช่ไหมทัศน์
ไม่รู้ครับ
อืม สองหนุ่ม ตอนนี้ก็เป็นเงียบๆเหงาๆ บ่ได้เจอน้องกลมน้องแบนหลายมื้อแล้วเด้ว่าจะถ่ายคลิป
อยู่ไกลนะครับ
อยู่ในฟาร์มไก่
เราอยู่แต่กับฟาร์มไก่เด่นไปบ่ได้เด้อค่ะ เดี๋ยวมันจะผิดกฎ YouTube นะคะ เราออกมาจากฟาร์มไก่จากทุ่มอ่ะ
ออกมาแต่ยังกินเขาว
แล้วกลับเข้าไปอีกเหรอ กินข้าวแล้วก็กลับเข้าไปอีกเหรอ
บอครับ กินข้าวกันนอน
กินข้าวปุ๊บก็นอนปั๊บเลยเหรอ
ครับผม
คิดว่าจะมาถ่ายคลิปถ่ายอย่างเล่นได้ไหม เปิดคอนส่งคอนเสิร์ตจังสิไหม
ก็ต้องตอนแรกครับ ตอนค่ำๆ
เขาไปกินเหล้าในไอ้หมองข้างในนะ
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ไปกินเหล้าอยู่ในขอกไก่แล้ว
เข้าไปข้างในเลยเหรอ เลิกเข้าไปอีกก็เกรงใจอีกเลยค่ะ แต่อยู่ซ้ำนี่ก็พอได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาถ้าไปฮอดพุ่นก็ ก็บ่กล้าเข้าไปเด้บ่ได้เคยเข้าไปนั่น เหลือกันอยู่สามหนุ่มนะคะ แก๊งมาแต่ใสอีกนะคะ ไอ้เจนี่เราสิเปิดเมื่อใดเนี่ย
ว่าสิ้นเดือนครับ ว่าสิ้นเดือนแล้วติดโควิดอีกอยู่เลย อยู่พี่บูนอีก
อืม
จะจะเลื่อนหรือยังไงครับ ยังไม่แน่ใจ
อ๋อทัศน์เป็นคนดึงสายให้
ผมมือสายครับ อันนี้มือน้ำ
อ๋อมือสายกับมือน้ำ เป็นเหงาเหงานะ
ทัดไปตัดหญ้าครับมื้อนี้ทัดไปตัดหญ้าเบิดมื้อ
ตัดหญ้า
ครับ ตัดหญ้าอยู่แลนด์มา
ตัดหญ้าอยู่ที่แลนด์มาร์ค
ย่างเข้าไปกับเสียงวื้นวื้นวื้นอยู่
เสียงยังอะ
นอนเว้น
<laughs>
ปิดเสียงไว้ มันห่อนมันห่อน พักเสียงแค่มันสิไหม
เออ เออเนี่ยสวัสดีค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีกำลังถ่ายคลิปทีมงานพากันไปหานป่า
ได้บ่ครับฟ้าได้บ่
โอ้ยได้ตัวเนาะ <laughs> ทีมงานโซลูปอะ <laughs> ทีมงานโซลูปได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ค่ะ อันไปพัทยาหน่อยเพิ่งมาเหรอคะ
มากครับ
อ๋อจ้ะกำลังทายน้องๆทีมงานถามข่าวหนึ่งค่ะนี่ก็มานั่งคุยกับน้องๆนะคะ มาคุยกับน้องๆว่าจังใดแบบใดมาถามข่าวข่าวกันบ่ค่อยได้ออกมาหลังฟาร์มค่ะช่วงเนี้ยต่างคนก็ต่างยุ่งนะคะ บรรยากาศน่าจะโควิดซาพุ่นละค่ะ ก็จะได้เป็นสนุกสนานอีกคือเก่าว่าช่วงนี้ไอ้จอนนี่เราก็ปรับปรุงวิวทิวทัศน์ของทั้งฟาร์มอยู่นะคะ น้องๆ ตอนนี้แก๊งมาแต่ไสอีกก็เหลือสามคน เดี๋ยววันหน้านะคะลิ้นจะไปทำคลิปเอ่อไปตามหาโต้งขาล็อกนะคะได้ยินข่าวว่าเราขายลอตเตอรี่อยู่แถวอุบลนั่นแหละ เดี๋ยวจะเข้าไปหานะคะ เอฟ ซี ผู้ใดอยากอ่าอยากรู้ว่าโต้งอยู่ไหนนะคะ โต้งเขาทำอาชีพอ่าสุจริตเด้อค่ะเด้อทำอาชีพสุจริต แต่ว่าความชอบของคนท้องบ่คือกัน เขาก็อยากจะอยู่แบบนั้นอยู่แบบอิสระนะคะ
ไปก็ว่าจะไปหา น้ำ หาพ่อพ่อที่เพื่อน
พอมาอยู่กับพี่จอนนี่พี่จอนนี่แกจะแบบว่า fix นะคะ แล้วก็อยากให้โต้งเป็นคนดีนะคะ ก็อาจจะมีกรอบมีอะไรบางคนก็อยู่ได้อยู่บ่ได้ก็ไปค่ะบ่เป็นหยังค่ะ ต่างคนต่างที่มานะคะ แล้วถึงเวลาก็ไปค่ะ แค่นั้นแหละค่ะบ่มีหยังจากสำหรับคลิปนี้นะ ก็ยังอยู่นะคะสองหนุ่มยังอยู่นะ พี เอส สิบห้าโลก็ยังอยู่นะคะลาไปก่อนนะจ้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ